อันนี้ย้อนหลัง3วันนะคะ อันนี้วันที่20นะคะหนูฟัน8แล้วก็ออก83แล้วก็ฟัน7แล้วก็ออก3773วันที่21นะคะหนูวิ่งรูด0กับ9ฟัน9ออก93และ040นะคะใครรูด9ก็ได้อันนี้ใครรูด8ก็ได้นะคะและเมื่อวานล่าสุดนะคะวิ่งรูด1กับ5ฟันที่5ออก15นะคะอ่ะจริงๆแล้วนะคะ จริงๆแล้วนะ คือจะบอกว่า หลายๆคนน่ะ อยากเข้าใจเข้าหนูเข้าใจนะว่าอยากจะได้เจาะแบบ ปัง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 แต่ การที่เราเล่นและเราจะหวังเอาเจาะหางสองหางแล้วเราถูกเนี่ยมันค่อนข้างยาก นะคะหนูขอพูดเลยว่ามันค่อนข้างยาก เจ๊มีเพจชื่อเจ๊ฟองเบียร์เลขพารวยไหมครับจริงๆแล้วมีเพจหลายเพจนะคะแต่ไม่ค่อยได้ใช้นะคะหายไปนานเพิ่งเห็นค่ะฝากกดแชร์ด้วยค่ะพี่กันดานะคะ จริงๆแล้วเราเข้าใจนะวีควรเล่นไหมไม่ค่ะ ฮานอยที่ควรเล่นที่สุดมีแค่ฮานอยเดียวคือฮานอยปกติหนูขอพูดแค่นี้นะคะได้รับของแล้วขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะคะ จริงๆแล้วฮานอยเนี่ยการที่เราจะเล่นแล้วแบบว่าอยากจะแบบเอาเจาะ เราเอาเจาะหางสองหางเนี่ยมันการที่มันจะเข้าเนี่ยมันค่อนข้างยาก นะคะตอนนี้ คนนะคะเขาหันมาเล่นการลูด ซะส่วนใหญ่แล้ว อ่ะ ตัวละ10 บาทได้กำไรเท่าไหร่ได้กำไร520ค่ะ กำไร520ถ้า8มานะคะ เข้าไปเล่นมาแล้วค่ะได้ตังเร็วมากขอบคุณค่ะหมานจริงๆชื่อร้านแฮกมาใคร capture แล้วกด8ค่ะใครกด8ขอให้รวย ใคร capture แล้วกด8ค่ะ 20,000 คนดู ใคร cap แล้วกด8นะคะ ฮานอยที่ให้เล่นฮานอยที่ให้ดูตอนนี้คือฮานอยปกติอย่างเดียว คือฮานอยปกติอย่างเดียว capture แล้วกด8ค่ะ capture แล้วกด8สาธุใครแชร์ขอให้ถูกหวยเย็นนี้ปังปังปุริเย ขอให้มีเงินเก็บเที่ยวสงกรานต์ ไม่รู้จะได้เที่ยวเปล่า โอ้ใช่ปะ ใคร capture แล้วกด8นะคะขอให้ถูกหวยทุกวันมีตังเก็บเที่ยวสงกรานต์แบบปังๆอ่ะกดแชร์ให้หนูด้วยนะคะ บอกแอคขาแอคบิงขาหนูขอรูด8ตัวละ5 บาทค่ะตัวละ10 บาท ลิงก์ที่หนูปักหมุดนะคะแล้วก็รอรับตังค์แบบเชิดๆสวยๆเลย
ไม่ยอมให้กลับบ้าน เขาไม่มาเดือนกว่าที่ถึงขนาดนี้ถ้าไม่มาสัก6 เดือนนี่นั่งทับไปลุงแล้วเรียบร้อยนอนอยู่นี่
เนาะ
ตีนเหยียบไปลุงทับเอาไว้แล้ว
ทำไม แสดงความรัก มากกว่าเราแสดงท่าทางที่ว่ายังไง
แต่เนี่ยมาที่เนี่ยมา4-5 ครั้งแล้ว
ครับ
4 ครั้งที่มาที่เนี่ยมากี่ครั้งเขาไม่เคยมีอาการแบบนี้ นี่เป็นครั้งแรกที่เขามีอาการแบบนี้แล้วอาการเขาคือแบบเราเห็นแล้วเรารู้สึกเรารู้เลยว่าเขาคิดถึงมันเป็นความคิดถึงจริงๆอ่ะ
จำ นะ เขาอยู่ไหน
ยังยกขาอยู่อ้ายมาแล้วมาแล้ว
มาละมาละ
คิดถึงคิดถึงเสีย
คิดถึงแหละดูออก
ใช่ค่ะ
หิวก็หิวแต่คิดถึงก็คิดถึง
ไม่ยอมให้กลับบ้านนี้ได้ใช่ไหม
ค่ะ เขาไม่ยอมให้กลับบ้านนะคะทุกคนค่ะ ใช่ไหมคะน้องอาม
เขาไม่ยอมให้เสียกลับบ้าน
ใช่
ไม่เจอมาเดือนกว่า
ให้นอนนี่แหละวันนี้
เห็นไหม
ได้นอนนี่แน่ๆเลยเสีย น้อง
คราวหน้าซื้อบ้านน็อกดาวน์มานอนอยู่นี่เลยนะ
น้องมีซาบอายุ 10 ขวบค่ะ เนาะ
เออ
มาขนาดนี้
นอนเฝ้าเลย
มันมีซับอายุ10 ขวบด้วยอ่ะ
ครับ
มี
น้องหนักแค่ตันกว่า
ตันกว่า
เรียกง่ายๆว่า1,000 กว่าโลแค่นั้น เพราะว่าน้ำหนัก45ไม่ เขาไม่มาเดือนกว่ายังคิดถึงยิ่งกว่าสิ่งใด ถึงเกินเหตุอาการที่ออกเกินเวอร์วังอลังการ
ไม่ให้ออกไม่ให้ไปไหน
เห็นไหม
เนี่ยกอ